สวัสดีครับของที่บ้านที่อาจมีราคานะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ ในรัชกาลที่เก้าชนิดราคาห้าบาท พศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ ปัจจุบันก็ผ่านมาได้ประมาณสี่สิบแปดปี ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ก็เป็นโลหะสีขาวชนิดราคาห้าบาท นะครับ เรามาดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพลิกด้านหน้าก่อนนะครับ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญมีเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยม ถ้าเรานับเหลี่ยมเนี่ยจะได้เก้าเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเหลี่ยม ด้านหลังก็จะเป็นรูป ครุฑนะครับ หรือเราเรียกว่าครุฑพ่านะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีสองแบบก็คือพระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็ก เหรียญในคลิปจะเป็นพระเศียรใหญ่ที่เราพบเจอกันได้ทั่วไปนะครับ ก็ส่วนพระเศียรเล็กเนี่ยจะมีน้อยราคาแพง ผมไม่มีของนะครับ ไม่มีเหรียญ ก็จะพูดถึงเฉพาะเหรียญที่นำมาให้พี่ๆชม ปัจจุบันเหรียญสวยๆ ถ้าสวยไม่ผ่านการใช้เลยเนี่ย เก็บไว้ดีมากเนี่ย ราคากลางอยู่ประมาณเหรียญหนึ่งก็ ร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับ เป็นเหรียญ แท้ๆนะครับ เพราะเหรียญรุ่นนี้ เท่าที่ได้ ค้นหาข้อมูลก็คือจะมีการปลอมจำนวนมากในในยุคนั้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเหรียญที่ผ่านการใช้มาเนี่ยครับ เหมือนเหรียญที่ผมได้มาเนี่ยครับ ก็อยู่หลักสิบครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับคนซื้อแล้วก็คนขายตกลงกันอีกทีนึงนะครับ แต่ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมครับ ก็ มีมูลค่าในการสะสม เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับพี่ ยังไงก็ครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ